คลิปนี้มาดู BM กันบ้างนะครับ BMW คันนี้นะครับมีกล้องเก่ามา แต่ว่ากล้องเก่าเนี่ยมันใช้งานไม่ได้แล้วเป็นกล้องของ BM เอง โดยผมจะรื้อตัวกล้องเก่าออกให้ทั้งชุดนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายนะ แกะออกทั้งชุดหรือออกทั้งระบบเลย
สาย BM นะครับ ที่มีกล้องเก่าคาอยู่ กล้องก็จะเป็นกล้องหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะครับ เนี่ย เวลาที่ รื้อออกนะครับ ศูนย์ BM อ่ะเขาจะคิด น่าจะคิดอยู่ราวๆสัก 3,000 แค่ค่าถอดกล้องอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวมาที่ร้านเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่ามันรื้ออะไรบ้าง เพราะมันรื้อเยอะมาก นะครับ กล้องของ BM นะ ปกติงานติดตั้งกล้องอ่ะจะไม่รื้อขนาดนี้ ถ้าเป็น รื้อก็คือรื้อสำหรับ กล้องเก่าเอาออก กล้องเก่าเนี่ยตัวรื้อเยอะ รื้อหมดเลย เพราะว่าสายเขา ทำการมัดไว้ทั้งทุกจุด กับสายไฟรถยนต์ ทางหลังคานะครับ นี่คือสาย กล้องหน้าแล้วเดี๋ยวก็ไป ตัดต่อไฟข้างในอีกนะครับ ส่วนสายกล้องหลัง BMW ชอบเดินข้างล่าง ใต้พรมข้างล่าง คือต้องแงะกาบประตูขึ้นมาทั้งหมด เดี๋ยวก็ต้องเอาฝานี้ออก ที่เปิดฝากระโปรงเนี่ยเอาออกเพื่อที่จะ ตัดสายที่เป็นสายไฟของกล้องเก่าเขาออกนะครับ ออกทั้งระบบ เวลาเอาออกเนี่ยเอาออกทั้งระบบ ไม่ใช่ว่า ยัดเอาไว้ข้างในแล้วก็บอกว่า เอากล้องออกแล้ว เอาออกให้ลูกค้าฟรีๆนะครับ สายมันคาอยู่นะ ถ้าไม่รูดออกมันเอาออกไม่ได้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังว่ารื้อขนาดไหน ด้านหลังก็จะรื้อประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะเอาสายออกจากข้างใน เพราะสายมันจะถูกมัดไว้ตามสายไฟของตัวรถทั้งหมดเลย นะครับ ก็ต้องรื้อออกแบบนี้เลย นั้นเวลารื้อเป็นชั่วโมงแน่ แล้วก็เวลาติดตั้งอีกเป็นชั่วโมงนะครับสำหรับรถยุโรปรถ BM เนี่ยผมบอกแล้วว่า เวลาที่เราต้องการรื้อกล้องเก่าด้วยและติดตั้งกล้องใหม่ต้องมีเวลา
โดยรวมนะครับสรุปว่าเวลารื้อนะเราก็จะต้องรื้อตัวฝาครอบ ADAS ด้านบนนะครับ รื้อเสา A นะครับรื้อกาบพื้นด้านล่างนะครับ ทั้งส่วนของฝั่งของคนขับและฝั่ง ด้านหลังนะครับ ตัวแผ่นปิดด้านข้างที่ปิดโซนสายไฟของด้านเบาะด้านหลังก็เอาออกนะครับ กาบด้านบนนะครับ เสา C ก็เอาออกเช่นเดียวกัน แล้วก็ค่อยๆเอาตัวกล้องออกเพราะกล้องเขาจะติด 3M มา กับตัวกระจกรถเลยโดยที่ไม่ได้รองแผ่นใสมานะครับ ก็ต้องเอาออกทั้งหมดแล้วก็ ทำความสะอาดคราบ
ตอนนี้เรารื้อกล้องของ BM ออกไปแล้วนะครับ กล้อง BM กองอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราติดตัว DDPAI Z60 Pro ลงไปแทนนะครับ ตัว DDPAI Z60 Pro นะครับ กล้องหน้า ให้ความละเอียดแบบ 4K เซนเซอร์เป็น Sony นะครับ กล้องหลังให้ความละเอียดเป็น Full HD เซนเซอร์เป็น Sony เหมือนกันนะครับ ดังนั้นตัวนี้ชัดกว่ากล้องของ BM มาก ครับ เดี๋ยวเราทำการติดตั้งก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเก็บชิ้นงานที่มีการรื้อออก คันนี้ BMW ใช้การติดตั้งแบบ Field Tap นะครับ ถึงจะเป็นแบบ Field Tap ก็ไม่มีการตัดต่อสายของ BMW แต่อย่างใดนะครับ ไม่ได้มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเดิน Field Tap ไปเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน คันนี้เป็น BMW 330e นะครับ เป็นไฮบริดตัวซีรีส์3
ให้ข้อมูลเพิ่มไว้นิดนึงนะครับสำหรับตัว BMW นะครับ รถมีประกัน BSI หรือประกันระบบไฟฟ้าอยู่นะครับ ดังนั้นการจะรื้อการที่จะใส่ field tap ลงไปแทนนะครับ ต้องเช็คด้วยนะว่าเรายังมีประกัน BSI อยู่ไหมนะครับสำหรับคันนี้เจ้าของรถสั่งให้ทำได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้การใช้ตัวช่องจ่ายไฟเนี่ยมันเรียบร้อยอยู่ด้านในไม่มาเสียบตรงคอนโซลให้มันเลอะเทอะนะครับสำหรับกล้องที่จะเอามาแทนนะครับ เป็นตัว DDPAI Z60 Pro นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของแบรนด์ DDPAI นะครับ ถือว่าชัดที่สุดแหละ ชัดทั้งตัวกล้องหน้าและชัดทั้งกล้องหลังนะครับ ต้องการกล้องที่มันให้ความละเอียดได้ชัดเจนให้ความละเอียดสูงๆเนี่ย ตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับ จาก DDPAI Z60 Pro กล้องหลังเป็นทรงแคปซูลนะครับ เมื่อติดแล้วก็จะดูสวยกว่ากล้องรุ่นเดิม
ตอนนี้ก็ติดตั้งเจ้ากล้อง DDPAI Z60 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Z60 Pro ประกอบรถเข้าที่หมดทุกอย่างนะครับ ทุกจุดที่เราเลื้อออกมา
เมื่อเราติดตั้งกล้องใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เก็บงานเก็บกรอบต่างๆ ที่เรารื้อออกมานะครับ ทุกชิ้นเข้าตามระบบทั้งหมดนะครับ ไม่มีฝรั่งทำเกินนะ เก็บของทุกอย่างเข้าที่ทั้งหมด ปิดสนิทเช็คความเรียบร้อย แล้วก็ให้ลูกค้ามาทดสอบการใช้งานกล้องตัวใหม่นะครับ ส่วนท่านที่จะเข้ามาติดตั้งก็สามารถนัดล่วงหน้าได้เลยตามเบอร์นี้นะ